ที่เราต้องเหนื่อยเช่นนี้ เพราะประชาชนชาวไทยยังยากจนอยู่ ความยากจนทำให้ขาดอิสรภาพ เสรีภาพ ถ้าประชาชนยังไม่มีอิสระเสรีภาพ สังคมไทยก็ยังไม่เป็นประชาธิปไตย องค์ความรู้ในการบำบัดน้ำเสียได้มีการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่องณที่แห่งนี้มานานกว่า 18 ปี
อินทรีย์หรือว่าขยะที่ย่อยสลายได้เนี่ยถ้าไม่มีเจ้าตัวเนี้ยก็จะเกิดอะไรนะครับก็จะเป็น
เช่นเดียวกับเทคโนโลยีการกำจัดขยะ ที่มีการทดลองและพัฒนาจนสำเร็จผล
การกรอง พวกขยะนั่นเอง ขยะนะครับขยะที่เป็นขยะอินทรีย์หรือว่าขยะที่ย่อยสลายได้
นี่คือองค์ความรู้ของโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลแหลมผักเบี้ย อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชดำริจะแก้ไขปัญหาน้ำเสียและขยะ
จุดประสงค์หลักจริงๆก็คือเพื่อจะหา แนวทางที่จะไปช่วยการกำจัดขยะและบำบัดน้ำเสียชุมชนให้ทั่วประเทศนะครับ ภายใต้ พระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับว่า โดยให้ทำนองนโยบายไว้3ข้อก็คือใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ข้อที่2ก็คือเป็นเทคโนโลยีอย่างง่ายใครๆก็ทำได้นะฮะ อันที่3ก็คือ ราคาถูกสามารถใช้วัสดุท้องถิ่นทำได้นะครับ
เทคโนโลยีการบำบัดน้ำเสียนั้นใช้กระบวนการทางธรรมชาติบำบัด ซึ่งประกอบด้วย 4 ระบบคือ ระบบบ่อบำบัดน้ำเสีย ระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสีย ระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม ระบบพืชป่าชายเลนบำบัดน้ำเสีย ซึ่งระบบบำบัดน้ำเสียทั้ง 4 ระบบนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในแต่ละพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม เทคโนโลยีการกำจัดขยะก็ใช้วิธีการนำขยะที่ย่อยสลายได้มาทำปุ๋ยหมัก ซึ่งทำได้ง่าย ประหยัดค่าใช้จ่าย และยังได้ปุ๋ยธรรมชาติมาใช้ประโยชน์อีกด้วย องค์ความรู้ที่วิจัยและพัฒนามากกว่า 18 ปีนี้ จึงพร้อมที่จะส่งเสริมและเผยแพร่ให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ถ้าเกิดขยะเราสมมุติว่า 1 วงเนี่ยเราทำแค่บ้านเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้
วันนี้ เจ้าหน้าที่จากแหลมผักเบี้ย
โดยหลักการคล้ายๆกันนะครับหลักการจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามตอนต่อไป
มาบรรยายเรื่องการจัดการขยะให้คนบ้านหาดฟัง
สิ่งที่เรากังวลมากที่สุดก็คือต้องแยกขยะให้ได้ก่อน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมีทางนักวิจัยนะครับจะมีการบอกนิดนึงนะครับว่าขยะอย่างนี้แยกอย่างนี้อย่างนี้แล้วมีการนำไปใช้ประโยชน์ยังไง เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับระบบการจัดการขยะของทางอบต.ที่ บ้านหาดนี้นะครับ
ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองมานานปี วันนี้ผู้ใหญ่ม้อยรักมิตรก็เข้าใจแจ่มแจ้งว่าจะทำปุ๋ยหมักจากขยะได้ยังไง บุญเตือนนุภาสันก็ตั้งใจว่าจะกลับไปเอาผักผลไม้ที่เหลือในสวนมาทำปุ๋ยใช้เองบ้าง
สงสัยเราจะทำ ชั้นเดียวพอแล้วกันเนาะ
กล้วยครับเนี่ย
อ้าวหญ้า
ครับเนี่ยเศษอาหารที่กินเหลือนั่นเนี่ย
เปลือกส้มโอ
ขี้วัว
ดินหมกคือดินกลบ
น้ำทุกๆ7 วัน
ปุ๋ยหมักของผู้ใหญ่ม้อยและบุญเตือนทำจากเศษผักเศษใบไม้เศษอาหารที่เหลือกินเหลือใช้ในบ้าน เป็นขยะที่ย่อยสลายได้ ซึ่งนอกจากจะได้ปุ๋ยหมักไว้ใช้เองในบ้านแล้ว ก็ยังเป็นการกำจัดขยะที่แสนง่ายได้ประโยชน์อีกด้วย
ก็เอาไปใส่ มะเขือพริกชะอม ผลดีก็คือ พอมันเก็บกินพอไม่มีลูกมีอะไรนี่เก็บกินได้เลยแล้วก็ปลอดภัยจากสารพิษ
ผมก็เลยใช้ไอ้ตัวเนี้ยแต่ตอนเนี้ยผมไม่ได้ใช้ไอ้ปุ๋ยเคมีเลยตอนนี้ แล้วรู้สึกว่าตอนหลังเนี่ย หลังก็ใช้มาปีฟ้าเนี่ยปี ก็รู้สึกว่าดินเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นมาเรื่อยๆ พึ่งแดดสัก2 วันแล้วก็
ผู้ใหญ่ม้อยและบุญเตือนเป็นตัวอย่างของคนบ้านหาดอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ที่ลงมือทำปุ๋ยหมักจากของที่เหลือใช้ในบ้านตัวเองอย่างจริงจัง เป็นบุคคลตัวอย่างที่น่าภูมิใจ ที่เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์จังหวัดจันทบุรี ก็มีปัญหาในการจัดการกับขยะจำนวนมหาศาลเช่นกัน โดยเฉพาะขยะจากผักผลไม้ที่มีมากกว่า 10 ตันในแต่ละวัน
ในแต่ละวันเนี่ยเราจะมีเศษผลไม้ที่เหลือจากแม่ค้าแม่ขายเนี่ยวันละเยอะมากไม่ต่ำกว่า10 ตัน แล้วเราจะต้องเสียค่าฝังกลบขยะเนี่ยตันละ200 บาท นี่คือปัญหาที่เทศบาลพลับพลานารายณ์รับมาตลอด
อ๋อนี่เอาทรายขูดทรายเกือบหมดแล้วเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เมื่อคณะผู้บริหารของเทศบาล
ใช่ครับปุ๋ยมันงามได้แสดงว่าปุ๋ยเราดี
ได้เข้าร่วมสัมมนากับโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย
ตัว N สูงนะฮะอันนี้ใบเขียวเลย
อายุก็จะไล่ๆกันมานะคะ
จึงเห็นแนวทางใหม่ ในการจัดการขยะ
ค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีของที่ทางโครงการของเราที่ได้ มีแนวคิดแล้วก็ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะกำจัดขยะนะครับซึ่งเราเน้นที่ขยะที่สามารถย่อยสลายได้หัวใจหลักของเทคโนโลยีตัวนี้จะเป็นของตัวดินนะครับตัวดินซึ่งตัวดินเนี่ยมันจะมาช่วยในการย่อยสลาย
วันนี้ขยะจำนวนมหาศาลในเขตเทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์จึงถูกคัดแยก ขยะที่ย่อยสลายได้นำมาทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักที่ได้ก็จะนำไปปลูกและใส่ต้นไม้ทำให้ต้นไม้งอกงามดีอีกด้วย ทางเทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์ยังเผยแพร่แนวทางการทำปุ๋ยหมักจากขยะที่ย่อยสลายได้สู่ชุมชนอีกด้วย หลังจากที่ได้รับความรู้จากทางเทศบาล ชูชาติเนตรจรัสก็ลงมือทำปุ๋ยหมักที่สวนของตัวเองอย่างจริงจัง 6 ปีมาแล้วที่ปุ๋ยหมักจากขยะได้ช่วยพลิกฟื้นสวนผลไม้ของเขา
ปุ๋ยจากขยะนะครับ หรือปุ๋ยธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดยิ่งกว่าปุ๋ยเคมีหลายเท่า
ไพเราะอดุลวิทย์ก็ลงมือดัดแปลงบ่อเลี้ยงกบเพื่อทำปุ๋ยหมักจากเศษผักผลไม้เหมือนกัน 2 ปีมาแล้วที่ดินดีขึ้นและผลไม้ก็ลูกใหญ่ขึ้นด้วย
ผลดีที่เกิดขึ้นคือเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อปุ๋ย เราก็ได้ผลประโยชน์จากการทำปุ๋ยนี่คือลูกก็ใหญ่ดีขึ้นค่ะ ขยะเราก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งเราก็เอามาทำปุ๋ยหมักหมดเลย
นี่คือผลสำเร็จที่ไพเราะพอใจ และเป็นความภูมิใจของเทศบาลพลับพลานารายณ์เช่นกัน เช่นเดียวกับการเผยแพร่เทคโนโลยีการบำบัดน้ำเสียตามแนวพระราชดำริ วันนี้องค์ความรู้นี้ได้แพร่ขยายไปทั้งใกล้และไกล ที่อาคารโรงอาหารของกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ จังหวัดเพชรบุรี ก็ได้นำเทคโนโลยีการบำบัดน้ำเสียตามแนวพระราชดำริมาใช้เช่นกัน น้ำเสียส่วนใหญ่เกิดจากการล้างภาชนะและการประกอบอาหารสำหรับทหารราว 300 คน
ปัญหาของกองพันก็คือ บริเวณด้านหลังโรงเลี้ยงอาหารเป็นที่ล้างจานของทหารครับ แล้วจากที่เราล้างจานเนี่ยน้ำเสียทั้งหลายเนี่ยจะลงสู่ท่อนี้แต่ปัญหาคือเราไม่มีระบบระบายน้ำหรือระบบ ท่อระบายน้ำที่ดี น้ำก็จะลงไปที่บึงด้านหลังกองพันบ่อนี้จะรองรับน้ำที่เราล้างจานลงมา ลงบ่อนี้โดยตรงครับจะเห็นว่าน้ำตอนนี้เน่าเสีย ผมอยากจะแก้ไขตรงนี้
เมื่อเดินสำรวจพื้นที่โดยรอบแล้ว
ว่าจะทำไงให้บ่อนี้เป็นน้ำดีขึ้นมาได้ครับ
เจ้าหน้าที่จึงเสนอแนวทางการบำบัดน้ำเสียด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม
ที่อยู่ทางโครงการเราจะ แล้วก็ทางโครงการเราก็จะ
ซึ่งน่าจะเหมาะสมที่สุด
ให้ดูในพื้นที่แล้วนะคะเพราะว่าน้ำจากการล้างนะคะในครัวเรือนเนี่ยในครัวโรงครัวของผู้พันเนี่ยก็มีปริมาณไม่มากนักนะคะแล้วก็ประกอบกับดูโดยสภาพพื้นที่ข้างๆนะคะก็มีพืชที่ใช้ในการบ่อน้ำเสียก็คือในเรื่องกรมวัตถุฤาษีอยู่แล้วก็น่าจะเลือกนำมาใช้ในระบบนี้นะคะอันนี้แนะนำเรื่องของระบบการใช้พื้นที่ชุ่มน้ำเทียมค่ะ
ดีฮะดีฮะ
พื้นที่ชุ่มน้ำเทียมซึ่งใช้ธูปฤาษีและกกกลมในการบำบัดน้ำเสีย น้ำเสียจะไหลผ่านท่อสู่บ่อดักไขมัน และไหลต่อมายังพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม ซึ่งจะช่วยบำบัดน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำดี ก่อนจะปล่อยลงสู่บึงน้ำต่อไป
สิ่งที่เห็นได้อย่างเด่นชัดก็คือปัจจุบันสภาพน้ำนั้นดีขึ้นนะครับสามารถเลี้ยงปลาได้จากที่ไม่สามารถเลี้ยงปลาหรือทำการประมงขนาดเล็กได้เลยนะครับหน่วยทหารกองร้อยสามารถใช้น้ำนั้นมาในการรดน้ำในการทำครัวเรือนได้อีกทางหนึ่งก็นับว่าเป็นการใช้ประโยชน์น้ำได้อย่างคุ้มค่าครับ
ที่สมศักดิ์แกลงเซอร์วิส อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ซึ่งทำธุรกิจขายน้ำมันและทำร้านอาหาร ในแต่ละวันจึงมีน้ำเสียที่เกิดจากร้านอาหารและห้องน้ำปริมาณมหาศาล น้ำเสียที่ถูกปล่อยลงบ่อดินด้านหลังร้าน เริ่มส่งกลิ่นเหม็น แม้จะพยายามบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีต่างๆ แต่ก็ยังไม่ได้ผล เจ้าหน้าที่ของโครงการแหลมผักเบี้ยจึงเดินทางมาช่วยเหลือ
เราได้รับน้ำเสีย จากทั้งร้านข้าวแกง แล้วก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำ ลงตรงนี้หมดเลยใช่ไหมแต่น้ำมีกลิ่นใช่ไหม
มาลงตรงนี้ ก็น้ำก็เลยเริ่มเน่าเสีย ไม่กลิ่นเน่าเสีย เนี่ยนะครับ
เขาลองใช้ผักตบชวาในการบำบัดน้ำเสีย
เนี่ยผมเอาผักตบชวามาเลี้ยงไว้เนี่ย
แต่ผักตบชวาที่ขึ้นจนแน่นบ่อ
พื้นที่ผิว 80% ใช่
กลับทำให้น้ำเน่า
ถ้าเอาผักตบชวามาปิดไว้อย่างเนี้ยแสงแดดจะส่องไม่ถึงนะครับ ออกซิเจนในน้ำก็จะน้อยน้ำก็จะกลับมาเน่าอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วสัดส่วนที่เหมาะสมอะครับจะต้องเป็น
ครับ
20% ของพื้นที่ผิวน้ำนะครับ
น้ำอันนี้ก็ถือว่าลูกค้าใช้แล้วคืนกลับมาให้เรา
เมื่อช่วยกันวิเคราะห์ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
ใช่ใช่
เจ้าหน้าที่จึงเสนอให้ใช้ระบบบำบัดน้ำเสียแบบบ่อผึ่ง ซึ่งประกอบด้วยบ่อตกตะกอน บ่อบำบัด และบ่อปรับสภาพ
แล้วเราก็อาจจะทำเป็นแปลงผักตบเล็กๆลอยไปเรื่อยๆประมาณนี้
ครับกั้นเป็นระยะระยะนะฮะ
กั้นเป็นระยะระยะพอแกะก็เอาขึ้นแล้วก็จะต่อท่อเข้าด้านท้ายบ่อค่ะ
เมื่อลงมือทำตามคำแนะนำโดยปล่อยน้ำเสียไปตามลำรางซึ่งยาวกว่า 100 เมตร ระหว่างทางมีผักตบชวากอเล็กๆช่วยดูดซับของเสีย น้ำที่ผ่านการบำบัดตามระยะทางจะปล่อยเข้าสู่บ่อน้ำใหญ่ซึ่งเป็นบ่อปรับสภาพ สิ่งที่ยืนยันว่าน้ำในบ่อใหญ่นี้ผ่านการบำบัดจนกลายเป็นน้ำดีแล้ว ก็คือปลาที่เลี้ยงไว้ในบ่อนั้นเติบโตแพร่พันธุ์ได้เป็นอย่างดี
และน้ำเสียนั้นก็ผ่านการบำบัด โดยไม่ต้องเสียสตังค์นะครับ กลับมาที่ บ่อน้ำดีแล้วก็รดน้ำต้นไม้ได้ ในขณะเดียวกันบ้านใกล้เรือนเคียงก็ไม่ได้รับผลกระทบจากกลิ่นเหม็นของเรานะครับ เทศบาลก็ไม่ต้องรับน้ำเสียของเราไปเพิ่มภาระให้เทศบาลเลยนะครับ
น้ำเสียที่ปั๊มน้ำมันสมศักดิ์แกลงเซอร์วิสได้รับการบำบัดแล้ว เช่นเดียวกับหลายๆพื้นที่ในประเทศไทย วันนี้ แนวพระราชดำริในโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย ได้แพร่ขยายไปทั่วทุกภาคของประเทศ น้ำเสียจึงกลายเป็นน้ำดี ขยะกลายเป็นปุ๋ย นี่ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ แต่เป็นสิ่งที่เกิดจากพระอัจฉริยภาพแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว